ถามได้เลยนะหมาน้อยนะพิมพ์ถามได้เลยผมก็พูดให้คนฟังนี่ไม่ใช่อะไรให้ฉุดคิดว่าก่อนที่เราจะนับถือสิ่งใดหรือก่อนที่เราจะฟังสิ่งใดขอให้เราจงตั้งสติ และเชื่อในฌานบารมีมากกว่าการเชื่อจากการพิมพ์หนังสือเพราะบางสื่อบางตัวอาจจะพิมพ์ผิดก็ได้หนู ซื้อหวยแกรนไว้61มีโอกาสถูกนะครับหวยแกรน61นะถามว่าเพราะอะไรเพราะเรามีสติและมีปัญญาจงพิจารณาทุกอย่างตามความเป็นจริงอย่าพิจารณาตามความเอาสะใจเอาความมัน เท่าแห่ไปด่าพระมันไม่มีประโยชน์และสุดท้ายมันลงมหาเวจีนรก ต้องลงไปอยู่ใต้ดินใต้น้ำใต้ลมใต้ไฟเนี่ยเท่าไหร่อ่ะ92 กัปอย่างต่ำกัปนี่นานนะโลกแตกสลาย92 ครั้งอย่างเงี้ย มันนานแล้วเป็นมหากัปด้วยมันนานนะมันนานนี่หมายถึงว่าการที่เรายังกำลังใจคนให้เข้าสู่เทวดาเทพพรหมนิพพานนั่นคือการสร้างทานบารมีหนูซื้อหวยไว้ฝันเห็น36เนี่ยเดี๋ยวดูให้ไม่ถูกอะครับคุณนาไม่ถูกนะ สาธุค่ะจะสร้างพระอยู่ครับนะตัวได้จะได้หน้าตักสี่นิ้ว นะคอยว่ากันโมทนาสาธุด้วยเนอะนะสร้างพระไว้เหอะนะบารมีพระพุทธเจ้าอ่ะตราบใดที่ยังไม่สิ้นศาสนาพุทธตราบนั้นคุณก็มีสิทธิ์ที่จะไปนิพพานได้ อ่ะมาแล้วนะหนูนา ซื้อหวยแกน43เดี๋ยวดูให้นะ อ้าวถูกนะ ไพ่เป็น The Star นะหนูนามีโอกาสถูกนะ43เนี่ยดวงหนูนาขึ้นนะเนี่ย นะเป็น The Star หนูนาซื้อหวยไว้หวยแกรน55ขอบคุณนะครับนะดอกกุหลาบนะใครจะถามก็จัดดอกกุหลาบมาหวยแกรน55ไม่ถูกนะวันนี้นะหนูนา ไม่ถูกนะ55แต่43มีโอกาสถูกนะ52เอามาเดี๋ยวดูให้ The Sun มีโอกาสถูกวันนี้ดวงหนูนาดีนะ ดีมากวันนี้ดวงดีมากวันนี้ดวงดีเป็น The Sun ดวงดี เมื่อเช้าเพิ่งโอนมาร่วมสร้างสมเด็จองค์ปฐมโอโมทนาสาธุครับสมเด็จปฐมเป็นทางลัดเข้าสู่นิพพานโดยอัตโนมัติครับ ผมไม่เถียงนะเพราะว่าสมเด็จองค์ปฐมเป็นองค์ต้นพระพุทธเจ้าเนี่ยอยู่ในใจผมตลอด เนี่ยสมเด็จองค์ปฐมเนี่ยอยู่ในใจผมตลอดนึกถึงตลอดนะสมเด็จองค์ปฐมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นต้นโคตรวงแห่งพุทธผมพูดเลยนะการปามาสพระเนี่ยเป็นการแบบทำลายตัวเองไปสู่นรกคืนนี้หนูจะถูกหวยแกรนไหมคะ มีโอกาสถูกครับเพราะเป็นไพ่6เหรียญยังมีเงินหมุนน่ะ นะ ถามว่าสมเด็จองค์ปฐมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าวันนี้เอาธนเศรษฐะพระปัจเจกพุทธเจ้ามาวางพระปัจเจกพุทธเจ้าอ่ะท่านถามว่าสอนไหมท่านสอนแต่สอนกับคนที่มีบุพกรรมกับท่าน